สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกที่เอามาสรุปพูดคุยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของเวสต์บราวน์นะฮะอดีตนักเตะของแมนยูเรานะครับก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในยุคของเอริกเทนฮากถ้าเกิดแมนยูเนี่ยสามารถเซ็นสัญญาสองนักเตะชื่อดังเข้ามาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับนักเตะสองรายดังกล่าวในมุมมองของเวสต์บราวน์เนี่ยหนึ่งเลยก็คือในรายของแฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับรายที่สองเนี่ยเป็นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนั่นก็คือจูดเบอร์ลิงแฮมมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโดยที่เวสต์บราวน์เนี่ยมีการอธิบายนะครับว่าถ้าเกิดแมนยูได้เคนเข้ามาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเคนเนี่ยมีคุณสมบัติมีความสามารถมากแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาของเคนเนี่ยก็ทำไมจะทำให้แมนยูเนี่ยคิดถึงเรื่องของการคว้าแชมป์ไม่ได้ล่ะรวมไปถึงจูดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยควรที่จะไปจัดการซื้อตัวกันเข้ามาแล้วก็เคนเนี่ยสามารถเพิ่มสกอร์ให้กับแมนยูได้อย่างแน่นอนในแต่ละสัปดาห์นะครับนี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเกี่ยวกับนักเตะที่สัญญาจะหมดในช่วงปีหน้านะครับแล้วก็นักเตะรายใดที่มีอนาคตจะได้ไปต่อกับแมนยูหรือโดนแมนยูโละออกจากทีมนั่นเองนะครับมีเก้าผู้เล่นด้วยกันนะฮะมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตั้งแต่คนแรกครับนั่นก็คือมาคาร์ แรชฟอร์ดนะครับรายนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับมีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปสูงอยู่แล้วแล้วก็ผลงานในช่วงซีซั่นนี้ทำได้ดีอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสต่อสัญญาแล้วก็มีโอกาสอยู่กับทีมต่อไปอีกแบบระยะยาวอย่างแน่นอนนะครับรายที่สองครับเป็นเดียโกดาโลครับแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ยังเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยต้องเบียดแย่งตำแหน่งกับทางอารอนวิสากาแล้วก็มีข่าวว่าเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่อีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นน่าจะได้ไปต่อถึงแม้ว่าผลงานจะขึ้นขึ้นลงลงก็ตามรายที่สามครับก็เป็นเฟร็ดนั่นเองนะครับกองกลางทีมชาติบราซิลก็น่าจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่เช่นเดียวกันหลังเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในแผนการนำทีมของเอริกเทนฮากโดยที่ลงเล่นไปแล้วสี่สิบสี่เกมนะฮะจากสี่สิบเก้านัดนับตั้งแต่เอริกเทนฮากเนี่ยเข้ามาคุม Manchester United นั่นเองในช่วงซีซั่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสไปต่อแน่นอนรายต่อมาครับเป็นในรายของอเดฮันโดกราโชครับปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาแจ้งเกิดแบบเต็มตัวในช่วงซีซั่นนี้ครับก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บข้อเท้าในช่วงเดือนมีนาคมนะฮะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยต้องพักยาวจนท้ายๆของซีซั่นนะครับส่วนเรื่องของอนาคตก็มีโอกาสต่อสัญญาฉบับใหม่นะฮะแล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีรวมไปถึงอนาคตสดใสแน่นอนเพราะว่าก่อนเจ็บเนี่ยก็ผลงานดีด้วยนะครับแล้วก็ รายต่อมาก็คืออารอน วานบิซาก้าครับ วานบิซาก้าจะเหมือนกับดาโลครับผลงานก็ขึ้นๆลงๆครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากคริสตัลพาเลซเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ก่อนที่ช่วงหลังเนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้ดีจนเป็นตัวจริงหรือว่าเบียดตำแหน่งของดาโลได้นะฮะเรื่องของโอกาสการอยู่ต่อไปก็อย่าง ห้าสิบห้าสิบ นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยมีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีด้วยกันนะครับในช่วงหลังจากสัญญาใกล้จะหมดนะครับก็อยู่ที่แมนยูนั่นแหละแต่สัญญาของเจ้าตัวเนี่ยก็จะหมดในช่วงปีหน้าด้วยนะฮะแล้วก็รายต่อมาครับก็คืออองโตนี่มาร์เซียลนะครับสำหรับศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยก็เตรียมปล่อยออกจากทีมในช่วงเร็วๆนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่จะมีอาการบาดเจ็บเนี่ยนะฮะเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เทนฮากชื่นชอบนะเริ่มต้นในยุคของเทนฮากได้ดีนะครับตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นเสียดายครับที่เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนหลายต่อหลายครั้งทำให้อนาคตของเจ้าตัวเนี่ยมันคลุมเครือหรือว่าไม่สามารถการันตีได้ว่าทางสโมสรจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ไหมหรือใช้ออปชั่นหรือจะมีการปล่อยขาดไปเลยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะในรายของลินเลิฟครับสำหรับปราการหลังรายนี้ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ทางเอริกเทนฮากเนี่ยเลือกใช้วารานแล้วก็ลิซันโดรมาร์ติเนสมากกว่าแต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดนักเตะมีความต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปเนี่ยนี่คือตัวหมุนเวียนที่ดีตัวหนึ่งเลยนะในซุ้มม้านั่งสำรองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอนาคตเนี่ยนะครับถ้าเกิดนักเตะยินยอมเนี่ยนะฮะก็เชื่อกันได้ว่าทางสโมสรก็พร้อมที่จะให้นักเตะอยู่ช่วยทีมต่อไปนะครับรายต่อมาครับก็เป็นรายที่แปดครับก็คือในรายของไบรดอนวิลเลียมนะครับแบ็กซ้ายวัยยี่สิบสองปีรายนี้ก็น่าจะเกินคำว่าดาวรุ่งไปแล้วนะครับซึ่งมีอนาคตที่ไม่ชัดเจนกับสโมสรแมนยูณปัจจุบันนะครับแล้วก็ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยก็มีในรายของไทเรมาเลเซียรวมไปถึงลุคชอที่เป็นตัวจริงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอนาคตของเบรนดอนวิลเลียมเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะแยกทางกับแมนยูเนี่ยสูงมากๆนะครับซึ่งสัญญาก็ใกล้จะหมดแล้วก็มีออปชั่นอยู่ก็จริงแต่ทางแมนยูไม่น่าจะเลือกใช้นะฮะรายสุดท้ายครับรายที่เก้านั่นก็คือในรายของเทเดนเมนกี้นะฮะแนวรับวัยยี่สิบปีรายนี้ก็ถือว่าได้รับการยกย่องนะว่าเป็นดาวรุ่งของแมนยูที่น่าติดตามเป็นแนวรับดาวรุ่งนะฮะแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมาแล้วชุดไม่เกินสิบห้าปีแล้วก็ชุดไม่เกินยี่สิบปีแต่ยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับ Manchester United ชุดใหญ่ได้แล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็โดนปล่อยยืมตัวให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้เบอร์มิงแฮมซิตี้เอาไปใช้งานนะครับแล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีด้วยกันซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะที่อนาคตเนี่ยคลุมเครือเป็นอย่างมากนะครับนี่คือเก้านักเตะของแมนยูนะฮะที่กำลังที่จะหมดสัญญาแล้วก็อนาคตยังไม่ชัดเจนกับทางต้นสังกัดนะฮะก็มีโอกาสทั้ง ห้าสิบห้าสิบ นะครับทั้งอยู่บางรายก็มีโอกาสที่จะย้ายทีมแบบถาวรเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องราวปิดท้ายครับก็เป็นเรื่องราวของอัสซูฟาติครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United เรานะครับตามรายงานจากบุนโดเดปอร์ติโวครับสื่อดังของสเปนเนี่ยมีการระบุว่ามีสามทีมจากลีกอังกฤษครับที่ให้ความสนใจอัสซูฟาตินะฮะหลังจากที่อนาคตของนักเตะรายเนี่ยกำลังจะหมดลงนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งสามทีมดังกล่าวเนี่ยก็มีท็อตแนมสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับตามรายงานเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่านักเตะรายเนี่ยที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสจากชาบีสักเท่าไหร่ในเรื่องของการส่งลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็มีการระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทางบาร์ซ่าได้มีการให้ไฟเขียวกับจอร์จเมนเดสครับซึ่งเป็นเอเย่นของทางนักเตะให้มองหาต้นสังกัดใหม่ได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะฮะโดยที่มีการยกให้ทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเป็นตัวเต็งนะในการมีโอกาสคว้าตัวแนวรุกรายนี้ของทางบาร์เซโลนานะครับส่วนแมนยูเราเนี่ยเคยมีข่าวกับอัสซูฟาติมาแล้วนะครับในช่วงตลาดรอบวันเกาะในช่วงที่ค่าตัวของฟาติเนี่ยมีราคาที่สูงมากๆแต่ว่ารอบนี้ราคาเนี่ยน่าจะลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเหมือนกับบาร์ซ่าเนี่ยก็อนุญาตให้ทางฟาติย้ายทีมทางนักเตะก็เหมือนจะมีปัญหากับทางบาร์ซ่าเหมือนกับว่าทางบาร์ซ่าเนี่ยเขาพยายามผลักดันให้ดีลเนี่ยเกิดขึ้นให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับมันก็เลยเป็นดีลที่อาจจะไม่ต้องคุยอะไรมากมายแล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไปนะครับอ่ะนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับเรื่องของอาซูฟาติกับแมนยูเรานะฮะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ